นี่ถ่ายแล้วเหรอ
กำลังจะทำอะไรคะ
โชว์ว่ายน้ำค่ะ
โชว์เลยนะกายกรรม
ว่ายน้
เด้
มันสว่างไปปะ
X มากค่ะ XL เอาไปเลย <laughs> ยังไงกันไปกายกรรมเร็ว ผิวไหวผิวไหวอันนี้ ผิวไหวอันนี้ เฮ้ยมีดนตรีเลยอ่ะ ยกขาขึ้นมาสิคะเหมือนปลาโลมาเมื่อกี้ หูยขาเรียวมากเลยเรียวขาของเธอ เซ็กซี่จริงๆ
ขอตื้นๆหน่อยนะ
อะไรไม่เหมือนเมื่อกี้เลยอะแยม เออนี่นี่
ถ้าเอาแบบเร็วๆอ่ะเร็วๆแบบ
จบแล้วจบการแสดงยังคะ
จะเอาแบบสลับขาไปมา
ยังไม่จบใช่ไหม จบแล้วใช่ไหมคะ
อีพวกนั้นมอง
อีพวกตุ๊ดเนี่ย
แกกูรักมอง
อีพวกตุ๊ดจ้ะ
ไม่ไหวเลย เรดาร์พี่เด้ง
ไม่มันกลัวน้ำหมดเมื่อกี้ <laughs> มึงลงไปมึงกลัวน้ำหมดสระไง
เรดาร์พี่เด้งดึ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 ง เอาใหม่ ไป
ไป <laughs> โอ้ยอีแต่กล้องกูน้ำเข้า
โอ๊ยตะคริว
<laughs> กูจบการแสดงก่อนนะ ยังไม่จบ The show must go on ไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> มีอะไรจะพูดไหมคะท่านผู้ชมที่ติดตามมา เอาไม่พูด
ไม่มี